น้อยกำลังทอดปลานะคะ ตาน้อยค่ะ ทอดปลา น่าทานมากค่ะ ปลาเสื่อมบ่นี่
ปลานาง
ปลานางปลานางน้ำโขง
แม่นปลานางปลา
ปลานางน้ำปลานางน้ำโขงแต่ว่าอัน
คบ ปลาคบ
แต่ว่าอันเวลาเอามามาเป็นถุงบางใหญ่ๆเทื่อละห้าหกถุงติ
แม่น ปลานางปลาคบนี่
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันยังบอกคักไอ้หยังก็ไอ้อัน ไอ้ที่มันเลี้ยงอะนะ ข่อยนี่ได้ผู้เลี้ยง <laughs> เอามาจากน้ำโขงนี่ <laughs> ข้อยก็อยากกลัวอยากกลัวเด้โอ้ยสู้ก็ได้เนาะว่า <laughs> กูกูอุตส่าห์ไปซื้อมาแต่บึงกาฬข่อยว่าจั่งซี้นะกูว่ากูจะเอามาให้ไทยอันอันอิหยังก็ไทยนครพนมกิน
ไซบุรี
เออ ผมนี่นายผู้เลี้ยงมันว่าไปเอาแต่แม่มันว่านะบาดนี้ยามมื้อเช้ามาเฮาไปตลาดแม่นอีหลีเฮ้ย ตลาดนครพนม อยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์เต็มจึ้งพึ่งเว้ยมันเป็นสิบมัน <laughs> คือสิเป็นถุงละสิบโลคือ
มัน
ข่อยเลยว่า
สมือสมือมีจะเลี้ยงเหรอเด็กสมือนี่
ข่อยเลยว่าเอ้าถ้ามึงหาได้น้ำโขงบ่ได้ปานนั้นดอกข่อยว่าจั่งซี้นะแม่นความมันจังเชื่อมันได้บัดนี้ จักแนวใดเออ
เลี้ยงเอาสมือนี่ มีจะเลี้ยงเอาทั้งนั้น
อัน ทั้งหน้าก็มีทั้งหลังก็มีห้อยซ้ำซาอยู่ถุงละสิบโลน่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
โอ้กูเชื่อมึงแล้วบาดนี้ว่า
ปลาพ่อมึงวะ
เออ <laughs> เพิ่นเป็นหยัง ฮะ
เออเอาหยอกกันเลย
อ๋อ
มีแต่นั่นแหละมีแต่เลี้ยงเอาสมือในบ่บ่
อ่า
บ่ บ่ได้กันจำที่ไปเอาของกันนั่นนี่โอ้ย อย่างเงี้ย
เอ้าอันอันแม่ซื้อมาตัวละอันพันกว่าบาทแม่ลูกโอ้ยผมนี่น่าเลี้ยงอยู่น้ำโขงมันว่า ผมเลี้ยงอยู่กะซังมันว่าจั่งซี้นะ
กระสังน้ำโขง
เออลูกซังน้ำโขง
เลี้ยงอยู่กระสัง
โอ้ยเนาะว่ะ
เออน้ำโขงอยู่แต่ว่าเลี้ยงในกระสัง
เออเลี้ยงอยู่กะซัง มันจะหัวกันยังวะ
ก็คือปลาเคิงนี่แหละ ไปเอามาแต่สระเชิงเทราก็มาปล่อยใส่กระสังไอ้ลำโขงไว้
อ๋อ
แล้วไปปล่อยใส่กระสัง เมื่อวานนี้ เมื่อก่อนมัน เออมามันตายร้อยร้อยยี่สิบโล
โอ้
มันนอกน้ำ เดี๋ยวเฮ็ดปลาแดกเอาแล้ว
ตายตาย อ๋อ
ได้เฮ็ดปลาแดกแล้ว
บ้าสิบ่ขาดทุนยังไงบ่
ขาดทุนสองหมื่นกว่าบาท
อ่า
ร้อยยี่สิบโลมันตาย
อยู่ไสอยู่บ้านเฮาบ่นี่มาเอาไว้บ้านเฮาวันไส
อยู่ไว้ชัยพร
ไปชัยพร
เยี่ยวข้ามลาวดิ
อ่า
เยี่ยวข้ามลาว
สิเอาไปขายลาว
แม่น มันนอกน้ำก่อน มันแน่นคักโคตร
เออเดี๋ยวเป็นปลาแดกซ้ำ
โอ้ยได้เฮ็ดปลาแดกแล้วนะ
อ้าวโพดเนาะ
เออ ถ้าเป็นพวกปลา ปลาตาตั้มหันที่เขามาให้เป็นปลาเนื้ออ่อนหัน มันที่ไอ้มันที่โลละสิบห้าบาท
อ่า
มันที่โลละสิบห้าบาทอันนี้
ถือว่านั่นน่ะ
ปลาตัวนี้แม่นยวนนี่ยวน กระลำเปานี่
โอ้
เขาไปซื้อมาขายโลละแปดสิบบาทเขา
เออ
ที่จริงเขามาสิบห้าบาทสิบบาทถ้าเอาหลายโลละสิบบาท ไอ้ปลาตาตั้มไอ้ไอ้ปลาเนื้ออ่อน